เช้าวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกา ขณะที่เมืองหลวงกำลังเริ่มต้นวันใหม่ ข่าวด่วนจากเหตุการณ์หลุมยุบแยกวชิระได้เปลี่ยนความปกติให้กลายเป็นภารกิจฉุกเฉิน เมื่อพื้นถนนทรุดตัวกระทบกับท่อประปาเส้นหลักที่อยู่ใต้ดิน จนได้รับความเสียหาย ทันทีที่ทราบเหตุ ทีมช่างการประปานครหลวงเร่งเข้าพื้นที่ประเมินความเสียหายอย่างทันท่วงที ในเวลาเดียวกัน ผู้ว่าการการประปานครหลวง นางสาวสุวรา ทวิชศรีได้เร่งรุดลงพื้นที่เกิดเหตุ ประเมินผลกระทบและตั้งแผนรับมือ โดยวางกรอบการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ นำทีมพนักงานเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหา แข่งขันกับเวลาในทุกขณะที่สถานการณ์มีความเปลี่ยนแปลงในหลักนาที ใต้พื้นถนน คือโลกที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก ท่ามกลางสถานการณ์วุ่นวายด้านบน เรามองเห็นระบบท่อประปาแผ่ขยายอย่างซับซ้อน ท่อเหล่านี้คอยส่งน้ำประปาให้ผู้คนเป็นวงกว้างในพื้นที่ชั้นใน เมื่อเกิดความเสียหาย นี่จึงไม่ใช่แค่การซ่อมท่อประปาแตกรั่ว แต่คือการกู้เส้นเลือดใหญ่ของการให้บริการน้ำประปาในเขตเมือง ภายใน 24 ชั่วโมงแรก ทีมงานวิศวกรและทีมช่างของการประปานครหลวง เข้าดำเนินการอย่างใกล้ชิดกับทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญจากหลายหน่วยงาน ร่วมกันวางแผนตามหลักวิศวกรรม และเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาหน้างานอย่างต่อเนื่อง ตลอดตั้งแต่เช้าวันเกิดเหตุจนถึงเช้าของอีกวัน มีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากมาย ทั้งการสนับสนุนหน่วยงานอื่น เพื่อลดผลกระทบที่จะไปเร่งต่อการยุบตัวของถนนมากขึ้น และการบริหารจัดการน้ำอุปโภค บริโภค ในพื้นที่โดยรอบให้มีใช้อย่างต่อเนื่อง อันเป็นภารกิจหลักของการประปานครหลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผลกระทบต่อการดำเนินงานของโรงพยาบาล และชุมชนที่มีผู้สูงอายุโดยรอบที่มีความเปราะบางอย่างยิ่ง ทำให้นอกจากความรวดเร็วทันท่วงทียังต้องถูกต้องและแม่นยำในทุกขั้นตอน ตลอดคืน เสียงเครื่องจักรยังดังไม่หยุด ทีมงานการประปานครหลวงยังผลัดชุดกันเข้าทำงาน เพื่อเชื่อมต่อท่อประปา และผันน้ำจากพื้นที่ใกล้เคียง ให้ประชาชนยังมีน้ำประปาใช้ หลังจาก 24 ชั่วโมงแห่งความมุ่งมั่น จบจนน้ำประปากลับมาไหลได้ตามปกติ เบื้องหลังจึงคือพลังของทีมงานการประปานครหลวงที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แม้เหตุการณ์จะผ่านมา1 เดือนแล้ว ภารกิจของการประปานครหลวงยังคงไม่จบ เจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามการทรุดตัวของถนน รวมทั้งเฝ้าปรับแผนผันน้ำและเฝ้าระวังแนวท่อใต้ดิน เพื่อป้องกันผลกระทบซ้ำ และรักษาเสถียรภาพการจ่ายน้ำในระยะยาว ทั้งหมดนี้เพื่อให้น้ำประปาไหลถึงทุกบ้าน ถึงทุกชีวิตในเมือง อย่างทั่วถึงเพียงพอ และสร้างความสุขให้กับทุกครอบครัว เพราะเราคือการประปานครหลวง ทีมที่ทำงาน 24 ชั่วโมง เพื่อให้คุณมั่นใจในน้ำสะอาด ดื่มได้ทุกวัน ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี